สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ผีหลอกในหอพักนักศึกษา เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ซึ่งเกิดขึ้นกับจอมมานานแล้วค่ะ สมัยที่จอมเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปี 3 และได้พักที่หอพักแห่งนี้ ซึ่งอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัย ตั้งอยู่ในซอย ห่างจากถนนใหญ่ประมาณ 70 เมตรค่ะ หอพักมีลักษณะเป็นตึกแถว มีทั้งหมด 4 ชั้น จอมพักอยู่ชั้น 2 ค่ะ ห้องนอนมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีเตียง 1 เตียง มีตู้เสื้อผ้า 1 ตู้ และมีพัดลมเพดาน 1 ตัว เวลานอน เท้าจะชี้ไปทางเดินส่วนกลางของชั้น 2 ห้องน้ำและห้องส้วมของหอพักแห่งนี้จะใช้รวมกันค่ะ เวลานอนทางหอพักจะปิดไฟทางเดินเกือบทั้งหมด และจะเปิดไฟไว้ เฉพาะใกล้ห้องน้ำเท่านั้น ซึ่งห้องจอมอยู่ไม่ไกลจากห้องน้ำ เวลานอนภายในห้องนอนจะเห็นแค่แสงสว่าง ที่สาดส่องมาจากทางห้องน้ำรวมเท่านั้น แต่ถ้านอนก็สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆภายในห้องได้ แต่ไม่ชัดเจนเหมือนเปิดไฟ ข้างห้องจอมมีเพื่อนที่เรียนคณะเดียวกันพักอยู่ คืนนั้น จอมเข้านอนประมาณ 5 ทุ่ม หลับไปนานหลายชั่วโมง มารู้สึกตัวอีกครั้ง เมื่อมีความรู้สึกว่า มีคนมายืนมองที่ปลายเท้า จอมรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก ค่อยๆลืมตาขึ้น แล้วก็มองมาทางปลายเท้า มองเห็นร่างหญิงชราคนหนึ่ง สวมจุงกระเบนลายผ้าไทย สีออกเหลืองๆ คล้ายๆกับคนแก่สมัยเมื่อ 50 ปีที่แล้ว ใส่เสื้อลูกไม้สีขาว ช่วงเวลานั้น จอมใจเต้นแรงมากๆ ขนหัวลุกเลยค่ะ รู้สึกกลัวมากๆ พยายามหลับตา แล้วก็ค่อยๆลืมตาอีกครั้ง เพื่อจะดูว่าผีตนนั้นไปหรือยัง ค่อยๆหลีตาขึ้นมองผีตนนั้น เอา ยังอยู่อยู่เลย จอมไม่รู้จะทำอย่างไรดี นึกขึ้นมาได้ว่า เคยฝึกนั่งสมาธิ แบบหลวงปู่สดวัดปากน้ำภาษีเจริญ จอมจึงค่อยๆท่องสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง พร้อมกับนำใจมาแตะที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่เหนือสะดือ2นิ้วมือค่ะ พอจอมนำใจมาวางที่ศูนย์กลางกายที่7เท่านั้น ไม่น่าเชื่อเลย จอมเห็นร่างผีตนนี้ ค่อยๆแตกกระจายคล้ายๆจุดเล็กๆอะค่ะแล้วก็หายไปเลย มันเป็นอะไรที่อัศจรรย์มากๆเลยค่ะ เช้าวันต่อมาจอมได้พูดคุยเรื่องนี้กับเพื่อนข้างห้อง เขาเองก็เล่าให้ฟังว่าเขาโดนผีหลอก แล้วผีตนนี้มาทับร่างของเขา เขาพยายามต่อสู้จนหมดแรง ตั้งแต่นั้นมาจอมก็ไม่เคยเจอผีตนนี้อีกเลยค่ะ จอมมาทบทวนดูอีกที คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่หรือเปล่านะ หรืออาจจะเป็นเจ้าของเก่าของหอพักหรือเปล่า หอพักแห่งนี้เป็นตึกแถว ไม่มีศาลพระภูมิใดๆทั้งสิ้น จนถึงปัจจุบันนี้จอมก็ไม่รู้ว่าผีตนนั้นมาได้อย่างไร นึกถึงครั้งใดขนลุกทุกครั้ง ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟัง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกด Subscribe เพื่อฟังคลิปหลอนในครั้งต่อไปนะคะ